This is ราชดำเนิน
ก็ย้ำอีกทีว่าคู่เอกชิงแชมป์เนี่ยจะกำหนดการแข่งขัน 5 ยกนะครับ
กรรมการครับสัตราสุภาใสครับ เอาครับไปดูกันก่อนครับนักชกมุมแรกครับ นี่ครับนักชก ชื่อดังแถวหน้าจากสายศึกเพชรยินดีครับ
นี่ครับชนะมา 62 แพ้ 20 นะครับจากจังหวัดขอนแก่น อดีตแชมป์ของ 2 for You ครับอดีตแชมป์รอบ 4 ปีรุ่นซูเปอร์แบนตัมเวท เป็นดาวดังจากฝั่งของศึกเพชรยินดีก็เจอมาหมดแล้วครับประเภทแกร่งๆในวัย 24 ปี นี่ครับไก่ป่าพอวิเศษยิม ก็สีเสื้อของดร.พงศ์วิเศษไพฑูรย์นะครับ พอวิเศษยิม
ส่วนคู่ชกของเขาครับ นักชกจากสายศึกเกียรติเพชรครับชนะ 60 แพ้ 10 เสมอ 1 ครับจากจังหวัดนครราชสีมาครับ หรือว่าโคราชนั่นเองครับ ดูครับดีกรีครับอยู่ในแรงกิ้งอันดับ 3 ครับต่อย Advance ของเรา 2 ครั้งแล้วครับแล้วก็เจอนักมวยดังๆมาหลายต่อหลายครั้งครับชายล่าก็ปราบมาแล้วครับนี่คือคัมแบ็กท็อปแฟรี่ยิม
เอาครับนาทีแห่งความตื่นเต้นนะครับกำหนดการแข่งขัน 5 ยก และที่สำคัญเนี่ยคือเปิดเผยคะแนนทุกยกครับ ใครจะดีกว่าจนได้แชมป์ในค่ำคืนนี้ มาลุยกันเลยครับ
เอาครับ5ยกครับ เต็มๆครับหรือว่าอาจจะไม่ถึงครับอาจจะมีนับมีน็อกกันก่อนไหมครับแต่ให้คะแนนเป็นยกแน่นอนครับ ซ้ายกับขวาครับเตะซ้ายไปก่อนครับคัมแบ็ก ซ้ายอีกทีครับ ขยับเตะขวาหลุดไปครับไก่ป่า แข้งซ้ายครับเตะหน้าแข้งครับหมัดซ้ายครับคัมแบ็ก ซ้ายอีกทีครับซ้ายสูงครับเตะซ้ายแข้งซ้ายขึ้นมาโอ้โหเตะขาครับแข้งขวามาครับไก่ป่าซ้ายไปครับทางด้านคัมแบ็ก
โอ้โหซ้ายนี่เนียนเหลือเกินครับ คือเตะเข้าท่อนแขนเนี่ยคือกะว่าจะลดทอนพลังหมัดของไก่ป่าไปด้วยนะครับนี่ครับ โอ้ก่อนต่อยเนี่ยไก่ป่าก็สัมภาษณ์ว่าก็เป็นห่วงในเรื่องของแข้งซ้ายของคัมแบ็กนี่แหละครับแต่ว่านี่ครับโอ้เริ่มจะแก้ไม่ตกครับมีหมัดมาด้วยครับแข้งซ้ายอีกทีครับของคัมแบ็กซ้ายไปอีกครับ
โอ้โหเอาครับ เริ่มออกได้เนียนตาตั้งแต่ยกแรกครับไก่ป่ายังไงดีครับแต่ขวาหลุดไปครับ ซ้ายกับขวาเนี่ยหันมาทางเดียวกันนี่ใครออกก่อนได้เปรียบครับเตะซ้ายอีกแล้วครับคัมแบ็ก ขยับเดินต่อซ้ายครับโอ้โหเอาหมัดมีเหมือนกันครับไก่ป่าถึงตัวแล้วตีครับ ตีครับพยายามใช้กลยุทธ์เดินเข้าถึงตัว
โอ้โหนี่ครับยกแรกเนี่ยซ้ายเนียนเหลือเกินครับคัมแบ็ก ยังหวดไม่หยุดนะครับ แต่ว่าเรายังไม่เห็นว่าคัมแบ็กเวลาโดนบ้างจะเป็นอย่างไรนะครับเอาครับซ้ายเริ่มจะมีบังได้เหมือนกันต่อยหมัดมาแล้วครับแม่เหวี่ยงซ้ายเหวี่ยงขวาครับไก่ป่า ส่วนใหญ่นักมวยที่ได้ต่อย RWS เนี่ยจะบอกว่าไม่ค่อยเครียดนะครับเพราะว่าต่อยได้ตามสไตล์ตัวเองเลยครับ บางคนในบู๊ก็ได้บู๊เลยครับมาแล้วครับแข้งซ้ายเข้าอีกทีหนึ่งไก่ป่าเดินเข้ามาโอ้ดักด้วยหมัดขวาครับแม่แล้วตามด้วยแข้ง
เอาครับเริ่มมีหมัดให้เห็นเหมือนกันครับทางด้านไก่ป่าครับวงในตี โอ้นี่ครับซ้ายเตะเพลินๆเนี่ยอาจจะโดนหมัดหล่นได้ครับ ภาพอาทิตย์ที่แล้วก็ยังเห็นกันไปแล้วครับโอ้โหจังหวะนี้เตะช้อนเลยครับกรรมการ เตือนเล็กๆครับเพราะว่าเหมือนกับจังหวะนี้อาจจะตามน้ำไปหน่อยครับแต่ก็ไม่ได้ว่าอะไรครับลุยต่อ ขยับทีบมาครับเตะซ้ายไว้ครับยกบังได้พยายามต่อยครับ ไก่ป่าเจอล็อกคอไว้ก่อนเด้งตีครับไก่ป่า แล้วก็แยกออกมา
โอ้ซ้ายดีแต่ว่าตอนนี้เนี่ยไก่ป่าก็เริ่มที่จะบุกไปถึงตัวแล้วเหมือนกันนะครับ นี่ครับซ้ายเอาติดบังหุ้ยหมัดไปเกือบครับทุบคืนทุบกรูมีอัปเปอร์คัตด้วยครับ อัปเปอร์คัตนี่ต้องถอยครับแข้งขวานี่อัดเข้าไป โอ้จังหวะนี้นี่คัมแบ็กนี่ต้องถอยมาเหมือนกันครับโอ้แต่ซ้ายอย่างแรงครับตัดลำตัวโอ้โหดูครับต่อยกันนี่ ไม่เคยเห็นนะครับนัก Muay Thai ที่ ต่อยกัน เริ่มตั้งแต่เริ่มต้นแบบนี้ครับ
โอ้นี่เอากันตั้งแต่ยกแรกเลยครับ แบบนี้ดีครับ ขยับต่อเตะขวาหมัดซ้ายขึ้นไปครับคัมแบ็ก หมัดมาฮุกซ้ายครับเตะซ้ายครับคืนไปครับคัมแบ็กซ้ายอีกทีแข้งขวาครับไก่ป่า เดินมาเดินเร็วขึ้นครับถีบครับไก่ป่าเปิดเกมก่อนแล้วก็หมดยกแรกครับ
โอ้โหสุดเดือดจริงๆครับ ต่างคนต่างโดนครับเริ่มจะมีรอยช้ำแล้วเหมือนกันนะครับ ขณะที่ไก่ป่าก็แม่กินแข้งซ้ายไปหลายคำครับใหญ่ๆโอ้เกิดคำถามเลยครับว่านอกจากว่าโดนกันแล้วเนี่ยถ้าไม่ยุบเรี่ยวแรงก็สำคัญนะครับกับการยก5ยกที่เร่งทุกยก
ดูครับภาพช้าครับซ้ายมาขวาไปครับซ้ายครับแล้วก็โดนหมัดครับ ไก่ป่าหมัดครับของไก่ป่าเตะขวาครับ แข้งซ้ายครับต่อยต่อยแล้วก็เตะขวาครับไก่ป่าสับศอกคืนครับคัมแบ็ก ซ้ายครับเข้ายอดอกครับ ต่อยซ้ายหลุดแล้วโดนลงโทษครับจากไก่ป่า แล้วก็นี่ครับอัปเปอร์คัตครับ กลับมาลุ้นกันต่อครับ RWS Rajadamnern World Series ครับในคู่ชิงแชมป์เฉพาะกาลครับ130 ปอนด์ครับของสนามมวยเวทีมวยราชดำเนินครับ ไก่ป่าเจอกับทางด้านคัมแบ็กครับ ยกแรกผ่านพ้นไปครับ ต้องบอกว่าเดือดตั้งแต่ยกแรกเลยครับเดี๋ยวมาดูกันครับ คะแนนออกมาอย่างไรครับเช็คคะแนนกันนิดนึงครับ ขยับถอยโอ้ยต่อยครับแม่ยังเป็นทางด้านคัมแบ็กครับยกแรกครับ10-9ทั้ง3เสียงครับออกนำไปก่อน
โอ้คู่นี้นี่ เห็นอาวุธแบบนี้เนี่ยเชื่อว่าไม่ครบยกแน่ครับแต่ว่าใครจะหล่นแค่นั้นเองครับ นี่ครับเตะซ้ายต่อยหมัดคืนโอ้ต่อยหมัดเหมือนกันครับ โอ้ดูจำนวนแข้งที่เข้าเป้าเนี่ย11-9นะครับ โอ้แข้งซ้ายของคัมแบ็คครับเบิกล่องไปก่อนในยกแรกได้แต้มสำคัญเลยนะครับ10-9ทั้ง3เสียงครับในยกแรกที่ผ่านมาเดินลุยต่อครับตั้งการสูงป๊อกไปครับแม่หมัดซ้ายวงในเริ่มถึงตัวครับไก่ป่ามาครับตอนนี้นี่ไก่ป่าติดเครื่องแล้วนะครับคัมแบ็คก็รอเน้นๆครับอาวุธแม่จับแล้วรวบรวบแล้วตี
โอ้นี่ครับมีลูกแก้ลูกกันกันตลอดครับ ขยับเดินครับไก่ป่าเดินมาคัมแบ็กผลักออกไปก่อนเตะซ้ายครับยกบังได้เตะขวามาเกี่ยวแล้วแม่ไม่ล้มครับ เอาครับจังหวะขวางวงในตีครับไก่ป่า ยกเข่าขึ้นมากรรมการต้องแยกครับไม่ชัดเจนครับ ลุยกันต่อกลางเวทีหมัดซ้ายครับของคัมแบ็กหมัดขวาคล่อมไปตีเข่าได้ครับไก่ป่าตีคืนมาครับคัมแบ็กถีบซ้ายไปเตะซ้ายครับดักไว้ขยับถอยถีบไปก่อนครับ ศอกตั้งไปครับต่อยครับ ยังไม่แม่นครับแต่ก็ หยุดการเดินของไก่ป่าได้เหมือนกันครับ
ยังไม่เป็นเป้านิ่งให้ทางด้านไก่ป่าเนี่ยได้ต่อยง่ายๆนะครับ ไก่ป่าก็แน่นอนครับความพยายาม นี่เพิ่งยก2ครับ เชื่อว่าถ้าคัมแบ็กเนี่ยแม่อ่อนนิดเดียวเนี่ยอาจจะโดนถล่มหมัดได้ครับแม่แต่ตอนนี้นี่แข้งซ้ายยังมาเรื่อยๆจับนายแล้วลูดมาตีครับ ทุ่มพลังคืนไปบ้างครับจับมาแล้วเสียบแม่ยังไม่ถนัดเท่าไหร่ครับกรรมการกดเลยครับ แกะออกมาครับกลางเวที
เดินครับซ้ายครับดักไว้ครับคัมแบ็กวงในต่อยมาครับไก่ป่าตีครับวงในครับ เริ่มหลากหลายครับไก่ป่าคัมแบ็กวงใน ลัดล่างครับให้กรรมการมาแยกครับ ขยับต่อเดินเร็วเตะซ้ายครับดักไว้ซ้ายอีกที พยายามเอาแขนบังครับเตะยัดแขนไปเลยครับต่อยครับ วงในรวบลัดล่างแล้วยกขึ้นมาก่อนครับไก่ป่า
โอ้โหไก่ป่าก็พยายามที่จะเดินเข้าไปต่อยหมัดแล้วมีเข่านะครับ คัมแบ็กตอนนี้นี่แม่ต้องเน้นความผิวเนี่ยนะครับแข้งซ้ายเนี่ยดีครับ แต่เตะไม่อยู่เนี่ยครับวงในความแข็งแกร่งเนี่ยเริ่มจะมา ในช่วงปลายยกครับไก่ป่า ยังเดินต่อครับเกี่ยวแล้วแม่เสียหลักเล็กน้อยครับกรรมการไม่ได้ว่าอะไรครับลุยต่อเลยครับ
เอาครับลุยครับเตะซ้ายไปครับแข่งอุ้ยโดนหมัดของคัมแบ็กเหมือนกันครับไก่ป่าพยายามตั้งศอกครับไก่ป่าตีครับวงใน นี่ไก่ป่ามีเข่าครับแต่คัมแบ็กเนี่ยพยายามลัดไว้ก่อนครับ ขยับถีบไว้เจอเกี่ยวแล้วแข้งขวามาครับจากไก่ป่า เดินมาซ้ายสกัดไว้ต่อยเฉียวไปแล้วก็หมดยกที่สอง
โอ้มองยังไงกันบ้างครับแฟนมวยครับลองทดคะแนนให้คะแนนในใจกันได้ครับ โอ้เพราะว่าไก่ป่าเองเนี่ยก็ยังเดินแล้วก็รับแข้งซ้ายอยู่แต่ว่าพอใกล้ๆเนี่ยมีหมัดแล้วก็มีเข่านะครับ โอ้นี่แหละครับการชิงแชมป์เฉพาะกาลในรุ่นซูเปอร์เฟเธอร์เวทครับมันมีความหมายครับแชมป์ราชดำเนิน คนที่เก่งที่สุดในรูปแบบของ Muay Thai ครับ
ดูครับไฮไลท์ครับเตะซ้ายซ้ายครับของคัมแบ็กตีเข่าวงในครับไก่ป่าหมัดซ้ายครับพยายามต่อยคืนครับแล้วก็ตีเข่าครับ ถีบไว้เกี่ยวแล้วก็หวดแข้งขวาครับไก่ป่า วงในครับ super slow ครับตีครับ ตีอีกทีครับท่านั้นไก่ป่า พยายามยกคืนไปบ้างครับซ้ายครับของคัมแบ็ก แล้วก็หวดแข้งขวาครับ เอาครับลุยกันต่อครับ ยกที่3ครับ พยายามไล่ต่อยครับไก่ป่าครับ ซ้ายครับคัมแบ็กคะแนนยกที่ผ่านมานี่ไม่เอกฉันท์ครับ2-1 เสียงก็เป็นนั้นไก่ป่าครับคะแนนรวมนี่เสมอกัน2เสียงแล้วก็มีคัมแบ็กครับออกนำ2แต้ม1เสียงด้วยกัน
โอ้ถือว่าเกมเนี่ยเริ่มจะสูสีอีกครั้งหนึ่งครับ เรียกว่าแต้มเสียงส่วนใหญ่เนี่ยคือเสมอกัน นี่คืออาวุธที่เข้าว่าในแต่ละจุดนะครับโอ้ดูที่ลำตัวครับ24 ครั้งเนี่ยอาจจะมาจากเข่าแล้วก็หมัดด้วยนะครับขณะที่คัมแบ็กใน19ครับดูใบหน้าครับ10-5 ขานี่ก็อาจจะไม่เยอะเท่าไหร่ครับลุยต่อครับเกมบนเวทียังเดินเข้าหาต่อเนื่องนะครับคัมแบ็กก็เน้นฝีมือครับเอาละครับแข้งขวาคืนไปโอ้นี่ครับปักศอกจับมาแล้วแม่รวบไว้รวบไว้ครับเด้งตีจับเลยครับแม่ใกล้กันไปนิดนึง
เอาครับแยกครับแยกออกก่อนครับ ซ้ายครับดักไว้ครับ ต่อยมาครับทางนั้นไก่ป่าครับพยายามตีก็วงในต่อยลำตัวครับ ล็อกแล้วตีอีกแล้วครับโอ้วงในนี่ไก่ป่านี่เริ่มเห็นความชัดเจนมากขึ้นครับไม่ได้มีแต่หมัดอย่างเดียวครับคัมแบ็กต่อยคืนครับเจอหมัดขวาเต็มหน้าเลยครับมีเข่าด้วยครับ ต่อยซ้ายขึ้นไปครับเตะขวาครับคัมแบ็กยังไงครับซ้ายครับขึ้นไป หมัดแรกกับศอกครับชักจะแม่นกว่าแล้วครับตอนนี้ไก่ป่า หมัดขวาครับตีเข่า ขวางไว้ครับแล้วก็รวบวงในโอ้โหตีโค้งๆมาครับไก่ป่า
โอ้จังหวะวงในเนี่ยดูแล้วจะสร้างปัญหาให้คัมแบ็กเลยนะครับนี่ฮะถลุงท้องแล้วต่อยลำตัวอุ้ยดีครับลำตัว เคาะเข้าไปครับโอ้คัมแบ็กนี่ต้องผลักออกแล้วมีแข้งซ้ายนะครับ ว่าต้องไปจับจังหวะในแบบยกแรกให้ได้ครับนี่ครับซ้ายนี่ครับ แต่เตะไก่ป่าอยู่หรือไม่ครับจับตะคุบอีกแล้ว โอ้ตีเข้าไปพยายามจะแม่ตีคืนครับ
ต้องมีลูกแก้หน่อยครับวงในครับของคัมแบ็กเตะซ้ายไว้ก่อนครับชักจะเตะไม่อยู่ครับสับศอกครับ วงในไก่ป่าถึงตัวครับถึงตัวแล้วตีครับโอ้วันนี้นี่ปรับแผนมาครับไก่ป่า เดินต่อแต่ไก่ป่าเหมือนว่าจะแตกเหมือนกันครับมีแผลครับนี่ครับ ซ้ายครับเตะไปครับคัมแบ็ก หลักออกก่อนครับวนมา หมัดยังไม่แม่นครับซ้ายครับเอาครับเริ่มเตะได้ขยับถีบไว้ก่อนครับไก่ป่าต่อยซ้ายวงในผลักออกครับทางนั้น คัมแบ็ก ขยับศอกขวาครับเอาครับ เหมือนว่าแตกแล้วเหมือนว่าจะยุบจะหยุดไปเหมือนกันนะมีสะอึกเหมือนกัน
นี่ครับแหมเหมือนจะพอไม่ถึงตัวเนี่ยคัมแบ็กก็ได้แข้งซ้ายนะครับ นี่ครับ โอ้ต้นยกดีกลางยก ก็ยังดูดีครับแต่ปลายยกนี่พอมีแผลแตกครับแต่ว่าไม่รู้แล้วครับตอนนี้เดินอย่างเดียวครับเพิ่งยก3ออกอาวุธได้เยอะนะครับต่อยหมัดครับแม่ต้องเอาเข่าเนี่ยค้ำเอาไว้ครับแข้งซ้ายต่อยหมัดอีกครับโอ้หมัดขวาแล้วตามด้วยเข่า เริ่มจะกลับมาแรงอีกครั้งครับในช่วงปลาย
โอ้นี่ครับแต่ปัญหาคือเลือดมันน่าจะเข้าตาครับแล้วก็หมดยกครับ
โอ้โหนี่ครับมองยังไงครับคู่นี้ แต่ต้นยกกลางยกปลายยกนี่เกมคนละแบบกันเลยนะครับ ไก่ป่าเนี่ยต้นยกเหมือนจะดีมากๆครับโดยการเดินต่อยหมัดตัดลำตัวแล้วก็มีเข่าขณะที่คัมแบ็กเนี่ย พอได้ศอกครับพอได้แตกเนี่ยโอ้โหพอออกมา วงนอกเนี่ยก็กลายเป็นว่าเตะได้แม่นๆอีกครั้งหนึ่งครับ โอ้สูสีมากครับคู่นี้กับการชิงแชมป์เฉพาะกาลรุ่นซูเปอร์เฟเธอร์เวท
ดูครับจังหวะศอกครับของคัมแบ็กครับ ฮุกซ้ายครับไก่ป่า ต่อยครับแล้วก็สอดแขนขึ้นครับหมัดขวาครับเต็มหน้าครับมีเข่าด้วยครับ กับศอกขวาครับเจอรัดอีกครับวงในครับเข่าซ้ายครับ แล้วก็ผลักออกไปครับ แล้วก็ค้ำแล้วก็ต่อยครับเต็มหน้าครับ ตัดลำตัวครับของไก่ป่า กลับลุยกันต่อครับ อันเป็นราชดำเนินเวิลด์ซีรีส์ครับ นี่ครับบรรยากาศช่วงพักยกครับเริ่มตึงเครียดครับมุมของคัมแบ็กครับส่วนไก่ป่าครับ มีแผลแตกจากยกที่ผ่านมาครับแต่ก็ยังดูสดชื่นอยู่ครับ ยกที่4ครับกำลังจะเริ่มขึ้นครับ เอาครับเช็คความพร้อมครับ เดี๋ยวมาดูกันครับยกที่4ครับ นี่ครับบรรยากาศยังคึกคักเหมือนเดิมครับ ลุยต่อครับ ขยับเตะซ้ายเตะซ้ายสองแข้งครับถึงตัวอีกแล้วครับเตะขวาครับไก่ป่าคะแนนออกมาเป็นทางด้านไก่ป่าครับ4-9ทั้ง3เสียงครับตอนนี้กลายเป็นไก่ป่าพลิกแซงแล้วครับ2เสียงครับยังมี1เสียงที่คัมแบ็กนำอยู่1แต้มครับ
ยกนี้นี่ถือว่าก็ เป็นยกชี้ชะตาของทั้งคู่เหมือนกันนะครับถ้าไก่ป่าชนะเนี่ยคะแนนห่าง2แต้มก็ยกสุดท้าย ไม่จำเป็นจะต้องไปแลกครับขณะที่ถ้าคัมแบ็กชนะเนี่ยยกสุดท้ายนี่ต้องชิงดำกันเลยนะครับเอาครับวงในยังมาอยู่ครับไก่ป่าโอ้ยนี่ครับ ตะคุบวงในแล้วมีลูกขยันครับส่วนคัมแบ็กนี่ก็จะออกลูกฝีมือนะครับ กลับมาเนี่ยครับวงในก็ไปเรื่อยๆครับไก่ป่า
เอาครับเดินครับเดินเร็วเตะซ้ายครับขยับขวาหลุดครับหมัดซ้ายครับคัมแบ็ก แต่ตอนนี้นี่ปัญหาคือโดนลำตัวแล้วไม่ดีครับแล้วก็คล่อมตีโค้งๆไปอีกครับจากไก่ป่าครับ เดินมาครับต่อยลำตัวครับผลักออกเข่ามาหมัดซ้ายครับ วงในตีเข่าครับตีเข่าครับจากนั้นไก่ป่าครับตีเข่าครับโอ้คัมแบ็กยังไงครับหมัดซ้ายครับเจอเข่าอีกแล้วครับ เตะซ้ายไปโดนลำตัวครับจากทางด้านไก่ป่าเข้าไปครับโอ้โหชุดใหญ่ๆครับต้องถอย
แต่จะอ่อนไปไม่ได้นะครับไก่ป่าเพราะว่าทางด้านคัมแบ็กนะครับเพราะว่าไก่ป่าเนี่ยมาแรงจริงๆครับดูครับโอ้โหวงใน โอ้ต้องฮึดมาอีกหน่อยครับเพราะว่าคะแนนเนี่ยแค่แต้มเดียวนะ คือถ้าตีเสมอยกนี้เนี่ยยกหน้าได้ลุ้นกันเลยนะครับ คัมแบ็กก็ไม่สนแล้วครับถือว่าแหมมาครับเข่าก็มาแต่แหมพยายามจะป้ายหน้า เชื่อว่าเขาเองก็ยังมีทีเด็ดนะครับลูกเตะแข้งซ้ายนี่ก้านคอก็ยังมีครับนี่ครับแข้งซ้ายไปก่อน มาครับค้ำมานี่ครับศอกใกล้ๆส่วนไก่ป่านี่ไม่สนแล้วครับตอนนี้ขออยู่ใกล้ๆแล้วแทงเข่าครับ
โอ้ตอนนี้นี่ความแข็งแรงเลยเห็นแล้วนะครับว่าไก่ป่านี่แข็งแรงกว่าแล้วครับดูครับตีครับ วงในค้ำแล้วก็ตีคืนครับคัมแบ็กครับ อาจจะต้องหาจุดเปลี่ยนให้ได้ก่อนครับโอ้โหแต่ดูครับนัวเนียเหลือเกินครับทางด้านไก่ป่าครับ ตีไปเรื่อยครับ ขยับมายังไงดีครับเคลียร์ล่างหมัดซ้ายครับเตะซ้ายครับของคัมแบ็กครับแทงซ้ายมาซ้ายคืนครับคัมแบ็กครับสับศอกครับ เอาครับถอยตั้งรับก็ไม่ดีครับเปิดโอกาสให้คู่ต่อสู้ครับต้องตีก่อนครับไก่ป่า
นี่แหละครับแหมพอเป็นฝ่ายเดินนิดถอยนิดเดียวนี่คัมแบ็กมาเลยนะครับ อย่างที่บอกครับมาระดับนี้แล้วครับถือว่าระดับต้นๆ จับคอแล้วตี ขึ้นมาครับแหมพยายามจะนัวเนียพัวพันครับแหม ก็อย่างที่บอกครับว่าวัดกันเรื่องของเรี่ยวแรงด้วยนะครับถึงตรงนี้ ใครมั่นคงใครยืนระยะได้ดีกว่าครับต่อยซ้ายมาครับคัมแบ็กอู้เจอเข่าคืนไป เดินต่อครับตอนนี้นี่เป็นคัมแบ็กที่ชิงเดินแล้วนะครับ
เอาครับเดินครับแต่เดินแล้วยังไงดีครับเจอเข่าไก่ป่าก่อนหมัดซ้ายครับคัมแบ็ก ขยับมาเตะขวาเขี่ยไว้ครับเตะตัดล่างครับ เตะซ้ายครับคัมแบ็กถึงตัว หมัดของไก่ป่าแล้วก็หมดยกครับ
โอ้ถือว่าสู้สุดใจขาดดิ้นกันทั้งคู่เลยครับ ไก่ป่านี่ชูมือเข้ามุมครับ คัมแบ็กก็ เดินกลับเข้าที่มุมครับก็ ถือว่าเป็นยกที่ดีของไก่ป่านะครับยกที่แล้วนี่มีเข่าที่ค่อนข้างจะอันตรายครับ
ดูครับจังหวะเตะซ้ายครับซ้ายคืนครับไก่ป่า ซ้ายไปครับพยายามต่อยครับเตะซ้ายอีกทีครับ แข้งซ้ายมาแล้วก็หวดคืนครับของคัมแบ็ก ดูครับซ้ายสูงเลยครับติดบล็อกไว้ครับของไก่ป่า หวดอีกทีครับ จังหวะโยกขึ้นมาครับโอ้ยของไก่ป่าครับเต็มลำตัว กลับมาลุ้นกันต่อครับ RWS ราชดำเนินเวอร์ซีรีส์ครับในคู่ชิงแชมป์เฉพาะกาลครับ130 ปอนด์ครับ ไก่ป่ากับคัมแบ็กครับ4ยกผ่านพ้นไปครับ ผมต้องบอกว่าเป็นยกที่ใช้แรงเยอะทั้งคู่ครับ เอาครับเดี๋ยวเรามาเช็คคะแนนกันหน่อยครับก่อนที่ไปดูยกสุดท้าย3นาทีสุดท้ายครับ พยายามเตะซ้ายครับคัมแบ็กซ้ายอีกทีครับไก่ป่ายังเดินเข้าหาครับยกที่แล้วนี่เป็นไก่ป่าครับ10-9ทั้ง3เสียงครับ ซ้ายอีกทีครับคะแนนรวมนี่39 37 2เสียงครับแล้วก็เสมอ38 ต่อ 38 1เสียงเท่ากับ คัมแบ็กต้องมีนับครับเพื่อให้เสียงส่วนใหญ่เนี่ยกลับมาเสมอกันครับ
นี่คืออาวุธแยกตามประเภทที่ออกนะครับโอ้โหดูจำนวนเข่าเนี่ยค่อนข้างจะออกไปเยอะทีเดียวครับรวมไปถึงหมัดด้วยครับของไก่ป่า ส่วนคัมแบ็กเนี่ยแหมถือว่ามีหมัดเข้ามานะครับแข้งเนี่ยอาจจะโอ้ออกน้อยไปนิดนึงครับ3 ครั้งนะครับที่เข้าเป้านะครับ อ่ะลุยต่อครับยกสุดท้ายอะไรก็ยังเกิดขึ้นได้นะครับบนสังเวียนสี่เหลี่ยมตรงนี้ครับอุ้ยแม่อัปเปอร์คัตครับ โอ้จังหวะต่อยหมัดอัปเปอร์คัตนี่สวยๆเลยนะครับ คือยกแรกเนี่ยต่อยแบบนี้ครับแล้วก็หายไปพอสมควรครับกลับมาอีกแล้วครับหมัดเอาครับคัมแบ็กก็ตอนนี้นี่คือแลกก็ต้องแลกแล้วล่ะครับอะไรจะเกิดต้องเกิดครับบนเวทีเสียบเข่าไปครับไก่ป่าโอ้รวบเลยครับแม่คัมแบ็กเนี่ยดูเรี่ยวแรงเวลาโดนเนี่ยครับ ถือว่าแม่ ก็พยายามจะบวกเต็มที่แล้วล่ะครับ
ดูครับซ้ายครับพยายามเตะอยู่ครับแต่ความสดชื่นนี่แตกต่างกันเลยครับพยายามขวางไว้ครับไก่ป่านี่ก็ไม่ได้เร่งเดินเหมือนยกที่ผ่านๆมาแล้วครับ พยายามถีบไว้ครับ คัมแบ็กยังไงครับซ้ายครับพยายามหวดขึ้นมาซ้ายอีกทีครับ ไก่ป่าก็ไม่ได้เดินครับนี่ครับคือแต้มเนี่ยห่าง2แต้มครับ ประคองให้ตัวเองเนี่ยไม่พลาดโดนนับเนี่ยก็ไม่น่ามีปัญหาครับซ้ายอีกทีครับ วงในรวบไว้ครับนี่ครับ
ก็ต้องคำนึงถึงรางวัล Fighter Spirit Award ด้วยนะครับ ถ้าไม่เต้นเดินทุกยก ต่อยแล้วอยากชนะเนี่ยยังไงก็ได้ครับแพ้ชนะ เอาครับ มีผ่อนไปบ้างครับคัมแบ็กขยับเดินเข้ามา เดี๋ยวดูว่าลูกเตะก้านคอมีไหมครับ ลูกทีเด็ดโอ้แต่เจอรวบไว้ เวลาผ่านไปเร็วครับคู่นี้เดินทางมาถึงยกสุดท้ายก็ไม่ถึง1 นาทีแล้วนะครับ จะได้รู้กันครับว่าแชมป์เฉพาะกาลเส้นนี้เนี่ยจะตกเป็นของใคร เอาครับอุ้ยต่อยหมัดซ้ายครับคัมแบ็กเอาครับยังมีหมัดอยู่แหมไก่ป่าเนี่ยจะเข้าไปรวบนี่ระวังหมัดด้วยครับ
แยกก่อนครับ ซ้ายครับ เตะขวาหลุดไปครับไก่ป่า ซ้ายนี่ก็โดนปลายแข้งครับคัมแบ็ก เรี่ยวแรงนี่เห็นเลยครับว่า พอจะเร่งแล้วเหมือนว่าเร่งไม่ขึ้นครับท่านั้นคัมแบ็กครับ ไก่ป่าตอนนี้มั่นใจแล้วครับ ซ้ายครับอัดไปครับพยายามตีเข่ามาสับศอกครับตอนนั้นคัมแบ็ก ขยับต่อยครับแล้วก็หมดยกสุดท้ายครับ
โอ้ถือว่าต่อยกันได้สุดมันเลยนะครับคู่นี้ ชื่นชมทั้งคู่ครับคัมแบ็กในซ้ายเร่งนำไปก่อนนะครับ ส่วนไก่ป่าก็ค่อยๆมาต่อยหมัดและแทงเข่าครับในช่วงปลายๆมาดูการประกาศคะแนนอย่างเป็นทางการกันนะครับ หลังจากครบกำหนด5ยก โอ้ต่อยมันจริงๆครับรุ่นซูเปอร์เฟเธอร์เวท คัมแบ็กเองนี่ก็โหซ้ายครับถือว่า เตะไม่หยุด
ดูครับจังหวะเตะซ้ายตัดลำตัวครับ วันนี้นี่แผนของไก่ป่าคือเดินแล้วไม่ได้ต่อยหมัดอย่างเดียวครับมีเข่าด้วยครับซึ่งเป็นจุดที่ทำให้คัมแบ็กนี่ยุบเห็นเลยครับ นี่ครับจังหวะไปแลกสู้นี่เจอเข่าดักไว้ครับพยายามเตะซ้ายครับ แต่แขนของไก่ป่าแกไม่ล้าครับ แล้วก็อัปเปอร์คัตครับโอ้โหนี่ครับเกือบวิ่งเหมือนกันครับช็อตนี้ครับ เข่าครับ แล้วก็ เข่าคืนครับหมัดขวาครับเต็มหน้าครับ ลำตัวครับโอ้โหนี่สะดุ้งเลยครับคัมแบ็ก อัปเปอร์คัตซ้ายครับไก่ป่า
เอาละครับเดี๋ยวเรามาดูพิธีการประกาศ ตำแหน่งแชมป์อย่างเป็นทางการกันนะครับ
World Championship, we would like to introduce the president of
เราได้รับเกียรติจากคุณแบงค์เทียนชัยพิสิทธิ์วุฒินันท์นะครับประธานรายการ RWS และกรรมการฝ่ายบริหารของเวทีมวยราชดำเนินครับขึ้นมามอบเข็มขัดให้กับผู้ชนะ
After five rounds of Muay Thai action,
และตอนนี้ครับเดี๋ยวเราได้รู้ครับว่า5ยกผ่านมาเนี่ยใครจะได้แชมป์ โอ้นี่แตกที่เปลือกตานะครับ ด้านขวา 48 47 48 47 และ 49 46 เราได้ผู้ชนะแบบเป็นเอกฉันท์นะครับแชมป์เฉพาะกาลในรุ่นซุปเปอร์เฟเธอร์เวทคนใหม่
Interim Rajadamnern Stadium Super Featherweight.
World Champion.
ไปที่มุมแดงครับ ไก่ป่าพอวิเศษยิมครับ ได้ผงาดแชมป์เฉพาะกาลของสนามมวยเวทีมวยราชดำเนินในรุ่นซุปเปอร์เฟเธอร์เวทครับคะแนนรวมใน 48 17 2 เสียและ 49 46 นะครับ มอบเข็มขัดให้กับแชมป์คนใหม่เลยครับแต่ว่าภารกิจของเขายังไม่จบนะครับ แม้ว่าจะเป็นแชมป์เฉพาะกาลเนี่ยแต่แชมป์จริงอย่างฉลามเนี่ยรอเขาอยู่ นี่ครับชูมือเลยครับ ก็ได้ 150,000 บาทนะครับสำหรับรางวัลผู้ชนะครับ ถือว่ามีความพยายามในการเดินบุกเดินลุยนะครับตั้งแต่ยกที่ 1จนกระทั่งฝ่าแข้งซ้ายเข้าไปต่อยหมัดไม่ มากนะครับแต่
Well, you did try hard, and it didn't go unnoticed.
ความรู้สึกนี่ต่างกัน
So for that reason, Comeback. You've been awarded the Fighter Spirit Award, 100,000 baht for Comeback.
ก็ได้ในส่วนของรางวัล Fighter Spirit Award ไปด้วยนะครับเป็นรางวัลปลอบใจครับให้กับทางด้าน คัมแบ็กนะครับแล้วก็เดี๋ยวเรามีคู่ต่อไปด้วยนะครับ M16 กับทางด้านนักชกจากเนปาลครับมาราบินราย เดี๋ยวเราพักกันแป๊บเดียวครับ